ห้าสองศูนย์ห้า พ่วง ยาวๆ จี อี เค สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง โอ้โห โอ้ โอ้ อัดเครื่องโชว์เหลือเกิน สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะฮะ ทำสีมาใหม่ๆ อืมหืม อันนี้ผมเดาเล่นๆนะครับ คุณปู่ จี อี เค สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง จะไปทำขบวน สองสองหนึ่งสาม นะครับ ลากสินค้า โบกี้ตู้ใหญ่ ไปซับม่วงนะฮะ เดี๋ยวจะเข้าไปรับตู้รับรถสินค้าที่ ในย่านพหล เดี๋ยวดูกันว่าใช่ไหม เดาผิดหรือเปล่า ตอนนี้รถเข้า กลับมาแล้วนะครับ ก็จะพุ่งเข้าไปที่ย่านกมสิบเอ็ด เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ย่านพหล ไอ้ที่เรานั่งอยู่คือกมสิบเอ็ด สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง Go ฟังเสียงตอนเร่งเครื่องนะครับ สุดยอดจริงๆ รถจาก คิว เอส วาย น่าจะลากขบวนเปล่านะครับกลับเข้าย่าน โอ้น่าจะพ่วงกันมาสองหัวตรงกลางด้วยนะมองไกลๆนะเห็นอยู่ ห้าสองศูนย์หนึ่ง เป็นคันแรกครับ แล้วก็มีคุณปู่ จี อี เค นะครับ เข้าไปลากกลับอีกทีหนึ่งนะฮะนี่กำลังวิ่งไป นี่คือ อีกการทำงานแบบนี้แหละครับ คันนี้เข้ามาคันนี้ก็มารออันนี้เป็นรถจาก คิว เอส วาย คันที่สอง ห้าสองศูนย์ห้า พ่วง ยาวๆส่วนสี่ศูนย์สี่สามนั้นเขาจะไปรอรับ รถขบวนนี้แหละครับลากกลับเข้าย่าน นี่ก็ยาวเหลือเกิน อันนี้ก็จะเข้าไป ไปลากขบวนขบวนนี้นะครับขบวนที่กำลังเข้าไปนี่แหละขบวนที่กำลังจะ ไป เขาเรียกแถวนี้ แอล ดี นะครับ แอล ดี ย่าน แอล ดี ไป โอ้ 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 ทำไมชอบโชว์พลังเหลือเกิน อันนี้วิ่งเข้าไปรับรถเปล่าเมื่อครู่นะครับ ทำไมชอบ ขับรถไฟไม่ใช่มอเตอร์ไซค์นะจะบึ้นๆใส่กัน นี่ก็ถือว่าเป็นแหล่งรวมของรถไฟนะครับมีสารพัดเลย รถไฟฟ้าก็มีรถธรรมดาก็มี ไหลมารวมกันที่นี่นะ นี่ครับรถไฟฟ้าสายสีแดง ส่วนโน้นรถธรรมดา มาย่านบางซื่อย่านกมสิบเอ็ดนี่ ไม่พลาดครับ เจอทุกอย่างแน่นอนครบทุกขบวน ตอนนี้ ไปลากกลับมาแล้วนะครับ นั่นแหละยาวๆนั่นแหละ คุณปู่ลากได้ ปู่บอกว่า ไม่ใช่ปัญหา ไม่มีปัญหาใดเลย โอ้ เอ้ยชอบเร่งเครื่องแบบนี้จังเลยโอ้ เอกลักษณ์ของเสียง รถรุ่นนี้นะ ใครที่ฟังเสียงบ่อยๆดูคลิปบ่อยๆนี่จะเข้าใจจะรู้ได้เลยว่า เสียงแบบนี้จังหวะแบบนี้นี่คือ คุณปู่ จี อี เค นี่แหละไม่มีใครหรอก นี่ลากหลานๆไป นี่เขาเรียกว่ารุ่นหลานแล้วนะครับ สำหรับรถ คิว เอส วาย ขบวนสองสองหนึ่งสามครับบางซื่อซับม่วง บรรทุกตู้นี้เลยครับบตยโบกี้ตู้ใหญ่
ขบวนพิเศษที่สองสองหนึ่งสามครับ ซื่อซับม่วง โอ้สี่ศูนย์ศูนย์หกสองขบวน ตู้บตย
จี เค สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ อย่างที่เดาไว้ ริ้วสวย ยาวๆเลยนะครับ เมื่อวานเพิ่งเห็นไปวันนี้เห็นอีกแล้ว พ่วงบพหพหหรือบพหมองไม่เห็น รถยังหยุดรออยู่นะ แล้วก็มีรถเข้ามา ขบวนอะไรเนี่ยสองศูนย์แปดหรือเปล่า นครสวรรค์กรุงเทพ ใช่ไหมเดี๋ยววิ่งใกล้ๆแล้วก็เห็น จี อี เอ สี่ศูนย์สามศูนย์ นครสวรรค์กรุงเทพครับ เนี่ยคนใส่เสื้อหนาวใส่หมวกมาแสดงว่าระหว่างทางคง หนาวหนาวแน่ๆเลยอากาศคงจะเย็นระหว่างทาง ออกมาบังโบกี้ตู้ใหญ่ออกแล้วครับหลังจากคันนี้เข้ามา นครสวรรค์ นอนแล้วครับ ออกไปแล้ว บางซื่อ ซับม่วงนะครับแล้วก็กลับในวันเดียวกันเลยวิ่งไปรับสินค้าแล้วก็ กลับมาถึงนี่ประมาณทุ่มนะฮะทุ่มสองทุ่มนี่แหละ ก็เดินหน้าต่อไปแล้วนะครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับพาผู้ชมมารับชมเพียง เท่านี้อยู่ที่ย่านกมสิบเอ็ดนะฮะก็เห็นรถ สับเปลี่ยนเห็นรถ สินค้าพิเศษสองสองหนึ่งสามบางซื่อซับม่วงขบวนนี้แหละครับ วันนี้ก็กราบลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ